สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับผมมาพ้อกันคือเก่าช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาซอย อ่าซอยหมูเนาะซอยเซลเขาล่ะพี่น้องมาเก็บเฝ้าเข้าเบิ่งที่ละนี่เฝ้าเข้า อันนี้เป็นไฮหนองเด้พี่น้องไฮหนองเนี่ยเป็นไฮหนองครับนี่ตะกี้น้ำมันหลายเพิ่นว่าน้ำมันหลายหลาย อ่าน้ำมันครึ่งขาพุ่นละเพิ่นเลยเกี่ยวก่อนพี่น้องพอเกี่ยวแล้วมาฮอดมื้อนี้น้ำมันบกพี่น้องนี่ เออแต่มันเกี่ยวไปแล้วทีละเนาะก็เลยต้องเอาไปเอาไปฟาดไปตีเอาพี่น้องเนี่ย เอาไปฟาดไปตีเอานะ เออ นี่แหละครับเฝ้าเข้าเนี่ย นี่ ได้เจ็ดแปดร้อยเฝ้านะได้เจ็ดแปดร้อยมัด นี่ อ่ารถสามคันพอละพี่น้อง รถไถไปไป ทางตมพุ่นน้ำ เนาะ รถอีแตนสองคันครับเนี่ย ซอยกัน พุ่นจัดการรถอีแตนก็ยังมาทันแล้วก็มีพุ่นครับเนี่ย ซอยกันให้มันแล้วข้าวเดี๋ยวก็แล้วพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปหมูเอาก็ได้ไปฟาดเอาก็ได้เนี่ย น่าจะฟาดเอาพี่น้องมันจะได้เฟียงน้ำเนาะ นี่นะครับนี่ นี่แหละครับวิถีชีวิตชาวนาเฮาเนาะเกษตรกรชาวนาเฮาครับปลูกข้าวก็มันรถเกี่ยวลงมาได้ก็มันเอามือเกี่ยวมือพี่น้องนี่ อันนี้เกี่ยวมือสามสี่คนบักหลายมือนี่นี่ให้ซ้ำนี่นี่ เออหลายมือนี่เป็นอาทิตย์พละกว่าจะแล้ว โอ้เนาะ เอาเดี๋ยวคอยติดตามไปเลยๆครับ รถคันเดียวได้อยู่ อ่าอีแตนอีกเที่ยวหนึ่งก็พอแล้ว นี่แหละครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับ นาเซียวเลี้ยงเด้อครับนี่นานาเซียวเลี้ยงนี่ อ่าเซียวเลี้ยงไม่นี่เนาะบ้านนาโพครับนี่ อันนี้วิถีชีวิตชาวนาพี่น้องวิถีชีวิตชาวนาเนาะ ก็คือมันเป็นจังสี่เด้อพี่น้องนี่นาไห้นี่เฉพาะนาไห้นี่เด้อครับนี่ อ่าปีปีกายนี่เพิ่นเอารถเกี่ยวพี่น้องปีกายเพิ่นเอารถเกี่ยวเนาะ รถเกี่ยวเสร็จแล้วก็ อ่าคนเฮ็ดหน้าปังผู้เฮ็ดหน้าปังเนี่ยเทิงๆเพิ่นเฮ็ดหน้าปังเทิงๆเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหน้าปังกันมาเนี่ย ทีนี่พอเกี่ยวเข้าหน้าปังเพิ่นก็ปล่อยน้ำลงมามันก็มาหงอยู่นี่พี่น้อง อ่าเข้าที่มันเหียปีกายที่ซุ่มรถเกี่ยวนั่นมันเกิดเองพี่น้องเนี่ยเกิดเองแบบนี้เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยมันเกิดเองแบบนี้พี่น้อง อันอันอันนี้ซุ่มต่อเฟี้ยงดอกนี่ มันเกิดเองพอเกิดเองแล้วเขาเหียมันเกิดเองพี่น้อง อ่าเราว่ามันออกหลายเราก็เลยว่าเอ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 า เอาปล่อยให้มันเกิดนะนะพอปล่อยให้มันเกิดปุ๋ย แล้วก็มาใส่ปุ๋ยโหลดอ่าเราพอเรามาใส่ปุ๋ยแล้วก็มาตัดปลายเข้าพอตัดปลายเข้าแล้วเข้ามันเกิดเองพี่น้องนี่เข้ามันเกิดเองนี่เบิ่งดิล่ะ เออเข้า อันนี้เข้าเฮียบ่ได้หว่านซ้ำเด้พี่น้องนี่บ่ได้ไถบ่ได้ปั่นบ่ได้หว่านพร้อมเข้าเฮียปีกายพุ่น เบิ่งติล่ะโอ้ยได้บักหลายนึงงามกว่า งามกว่าหน้าหว่านเทิงๆพุ่นเด้พี่น้องเทิงๆในหว่านปั่นมันได้น้อยกว่าให้น้องนี่อีกเนาะ เออมันเกิดเองเด้นี่ เออบางคนก็ว่าเข้าเฮียเข้ามันเกิดเองมันจะบ่บ่มีหมากมีง่วงมันก็มีอยู่เด้พี่น้องนี่ มีบักหลายนึงแม่นนี่น้ำหนักดีพร้อมเด้ครับเนี่ย เออน้ำหนักดีพร้อม นี่แหละครับเนาะวิถีชาวนานะ เอ่อเฮ็ด เบิ่งไปนํพี่น้องเฮ็ดนาก็เบิ่งไปนํว่าอันไหนที่ประหยัดต้นทุนได้ก็ประหยัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่าเฮ็ดแบบเซลเลี้ยงนี่ก็ได้ครับปีกายนี่แต่ปีหน้านี่พอเราเกี่ยวมือเนาะปีนี้เราเกี่ยวมือปีปีหน้านี่เราก็ต้องได้ไถหว่านคือเก่านั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่า